อะไรนี่ สวัสดีครับพนะ ย่าครับ เออเห็นไหม ย่าสวยไหม ย่าสวยไหม
ย่าสวยจังเลย
ครับตามสบายครับ
ตันมันไล่เลยครับ
มาตะบึงกาฬนะพี่
ครับ
มาโลดอันนี้ อันนี้ได้กุญแจกัน บาดแม่ผู้ใหญ่นั่นล่ะ พอเพิ่นให้เจ้าแม่ดูแลอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีย่าก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งไว้ทำไมสวัสดีครับย่าครับ สวัสดีครับย่าครับ แล้วพัดลมเฮาก็เปิดนี่เนาะ ว่าผู้เฒ่าแม่ปิดแล้ว
ครับ
เอ้า นี่มันเย็นเลยเอ้าอย่างนั้นนี่เอ้าขาวทำที่เลย
ให้มันเย็น ปุยลุย
แม่เพิ่นผิวดีเด้
ดีเนาะดีเนาะประมาณน่ะมีไก่พร้อม
ใส่ได้บ่ล่ะ
มีไก่
แต่เก่าตอนนั้นจะเขาเจ้ามาใส่บ่ได้เปิดเนาะ
จ้ะ
พอดีเอากำไรมาถวาย
เอาเพิ่น สิใส่ได้บ่ล่ะเนี่ยเพิ่นคือน้อยเดี๋ยวขอมือ
ฮะ ก็เอาวางไว้ก็ได้จ้ะเอาไว้เพิ่นก็วางไว้ก็ได้จ้ะ
มาถือถามใช่ไหม
อันนี้มองมัน พูดเพิ่นก็สิไปเก็บไว้หม้องพานนั่นเด้เพิ่นมีหม้องพานเพิ่นนั่นน่ะ พานเครื่องอันนั้นของเพิ่น
แต่ถวายถวายเอาใส่ถามไปก่อน
ถวายไว้เพิ่นก็ได้จ้ะ ตรงตุ้มหูเพิ่นก็ได้ใช่ได้บ่ เออมันต้องเอาแบบง่ายเอาลูก เออ
ง่างได้อยู่ครับ
ง่ายได้ไหม จะได้ไหม เออ จะได้ไหม
ได้
ต้องซื้อใหญ่ๆมา
ร้านก็สิงาม
เออ
โอ้ไม่ปวด ออก
เออ
รู้แล้ว
ปล่อยสวยๆครับ
รู้แล้วรู้แล้วคนนี้บอกมารู้แล้ว
เออ
นี่เด้แม่
จ้าจ้าได้ได้ลูกตรงนั้นแหละ
ใช่
ดีไม่แห้งเที่ยวหน้าเอา
ให้ลูกหลานทำมาค้าขายมีกำไร
แบบใหญ่ๆนั่นแหละเหมือน กับไหลกับแขนหญ้ามาเลยแบบนี้
กำไรงามเด้
จ้า
อ
มีโชคนำเด้อย่าเอ้ย
เออ
ย่านางไอ
ไปโศกให้ร้านลูกหลานเด้อ ถ่ายก็ได้ กล้องเราตั้งไว้ใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม ลูกหลานเด้อเพิ่นมาจะบึงกาฬเด้อย่าเด้อ
อันนี้โศกใหญ่ลูกหลานนำมาถึงเด้อ
จ้าให้โชคให้หมานจ้า
มาแต่บึงกาฬศรีวิไลพุ่นเด้อย่าเอ้
ให้ลูกหลาน จ้า
ย
ให้ลูกหลานโชคโชคหมานหมาน
ลูกให้หลานมีโชคมีชัยร่างกายแข็งแรงเด้
อืม
อ
เออก็ว่าย่า
อยากมาแห้งแห้ง
เออ
ตั้งใจมานี่เลยโดยเฉพาะเลย
เห็นไปจะได้รูปนะคนคือนางรำเนาะ
จ้า จ้าสวย
สวยจังเลยย่า
อันนี้รูปตะเก้าเพิ่นดอกนี่อืม
หน้าสวยมากเลย
รูปตะเก้าเพิ่น
โอ้นี่บ่ครับ
ครับจ้ะถ้าพวกแม่เป็นเด็กน้อยเลย
แรก รูปแรกๆมันบ่ครับเนี่ย
จ้าแรกๆเลยล่ะ
แม่เพิ่นอยู่ดนไปเนี่ย
โอ้ยอยู่ตั้งนานแล้ว จ้ะ เมืองหนองหานเดียว ประกอบกันแล้วก็เมืองหนองหานเฮา
อันนี้น้ำมนต์เพิ่นบ่
เด้อจ้ะ
อยู่ทางนี้
โอ้ค่ะ น้ำมันนั่นพ่อแม่ตักมาใส่ไว้ในไห
อ๋อ
ผู้ใดอยากได้ก็คือตักเอากรอกใส่ขวดก็ได้ จ้ะ น้ำผู้นั้นน้ำมาจากแหล่งพุ่นละหมองของเพิ่นพุ่นละ พ่อแม่ตักมาใส่ไว้
นี่ไงไกด์เราไกด์เราไปตามหาที่บ้านเลย นี่ไกด์ตัวเล็กของเรา
นี่ไกด์ตัวเล็ก
สวัสดีคร
จ๊ะเอ๋
ไกด์สารแม่นางไอ่คำย่านางไอ่คำ
ับ สวัสดีครั
นี่ถ้าใครมาก็ไม่ได้เปิดให้เลยนะคะ
บสวัสดีหลาน
เพราะ
ลูกหลานย่า
ไกด์
ว่า
อยู่นี่แหละ
ไกด์ชื่ออะไรนะ
ใส่กุญแจ
ออดี้ครับ
ไกด์ออดี้
ไกด์ชื่อออดี้ครับ
เออนี่ออดี้แม่ก็เป็นผู้ช่วยอยู่นี่แหละ
โอ้ครับ
จ้า
จ้ะผู้ช่วยผู้ใหญ่
ผม
แม่
บ้านอยู่เนี่ยแม่ต้อยจ้ะ
ยังจ้า แม่ต้อย
แม่ต้อยเนาะผู้ช่วยผู้ใหญ่
นี่ถ้าผู้ใดมาเด้อค่ะ
ต้อย
บ้าน
เด้อมาศาลนางไอ่คำก็คือ
จ้ะ
จะเข้าประตูเลยไม่ได้ต้องตามหาแม่ต้อย
จ้ะ จ้ะแต่แม่ผู้ช่วยว่าจ้ะ
แม่ผู้ช่วยเอ๊ะ
มาเป็นลูกเป็นหลาน
แม่อยู่บ้านยังเฮ้ออยู่ทางไหนใกล้ๆเนี่ย
อยู่นี่แหละจ้ะอยู่ในคุมบึงเขานี่แหละ
บ้านอะไรนะคุ้มบึง
คุ้มบึง
คุมบึงค่ะคุมบึง
เนาะ ต้องไปตามหาบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ไปตามหาบ้านผู้ช่วยค่ะ
เพราะว่ากุญแจนี่แม่ผู้ใหญ่เป็นคนเก็บ
จ้ะ
จ้ะ
ถึงจะเข้ามาได้
ก็เปรียบเทียบก็คือจังเพิ่นเป็นจำ แม่ผู้ใหญ่ล่ะเพิ่น ย่าเพี้ยนผู้เป็น
พอดีเมื่อเช้ามีบวงสรวงเนาะ
อ่า
มาไม่ทันบวงสรวง
มีบวงสรวงจากทางทีมงานท่านอบตนายกอบตเพื่อนเขาก็เลือกเมื่อกี้นี่แหละ
จ้า อ๋อ
จ้ะเพิ่นเลยได้เพิ่นก็เลย
เพิ่นได้เป็นบ่
บวงสรวงย่าไอ
มาจ้ะเพิ่นเลยมาไป มานันยามาไหว้ยา
เพิ่นมาแก่
แล้วได้จุดธูปบ่ครับอยู่นี่บ่ได้จุดแม่นบ่
มีค่ะมีจุดแล้วก็ไปมุมเสียบตรงนั้นก็ได้